สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผม nuttawat zaza นะครับ วันนี้จะเล่นกันในโหมด PVP นะครับ ผมก็ได้ขึ้นไปตำนานหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับผมนะครับ มา ดูกันนะครับ คนนี้ ก็ชนะกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าใครจะเข้ากิลด์ก็สมัครกันเข้ามาได้นะครับ NNN ทีมนะครับ สมาชิกก็มีอยู่ 5 คนนะครับ นี่ครับ เวล 6 แล้วนะครับ ก็ ยังไงคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ